ประทับใจอะไรเมืองไทยมากที่สุดครับ
มองหน้าหลาน
ไม่เอา พูดไม่ออกสำเนียงไม่ได้
มองหน้าหลานด้วย
What do you like in Thailand?
ถามหลานประทับใจอะไรเมืองไทยลูก
ประทับใจอะไรเมืองไทยลูก โอเคครับ
เดี๋ยวคอยแปลให้ครูฟังด้วย
The people.
The people.
ประชาชน
มันเรียนได้สี่ได้สี่ใช่ไหม
เล่นยิงกูตาย ต้องมา
มันเรียนไม่เรียนได้เกรดสี่ใช่ไหมมันเรียนได้เกรดสี่ใช่ไหม
เต็มอะไร
เต็ม20
อาหารไทยชอบอะไรมากที่สุดครับ
ต้มยำกุ้ง ช้างกูอยู่ไหน
โอ้ยช่วยลูกหน่อยแล้ว Needles.
แปลได้แปล
เรียนไม่ได้ เดี๋ยวจะ อันนี้โควิด
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เรียนอยู่ชั้นอะไร
เรียนอยู่ชั้นอะไรนะครับ
What year?
11.
ก็แปลมาสิ ก็แปลมาสิ
โอ้ขอบคุณมากครับ
มึงเรียกกูมาฆ่าใช่ไหม
ได้ได้ได้